เกมการเล่นวันนี้จริงๆจริงๆจริงๆช็อตหนูถือว่าโอเคค่ะแต่ว่ามันมีบางหลุมที่รู้สึกว่าเหมือนจะดีแต่มันกับลูกกับผลที่ออกมามันไม่ดีเพราะว่าวันนี้ กรีนค่อนข้างแข็งแข็งแบบแข็งมากด้วยค่ะก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดแบบ หนูไม่ on อย่างเงี้ยโอกาสหนูจะได้พาร์ถือว่าค่อนข้างน้อยเพราะว่าชิปทีก็ลูกไม่ค่อยอยู่ด้วยก็ถือว่าวันนี้สนามค่อนข้างยากสำหรับตัวหนูค่ะ
วันนี้ไม่ค่อยอยู่ในเกมสักเท่าไหร่ค่ะ อาจจะมีแบบหัวร้อนบ้าง เพราะว่า คำนวณระยะค่อนข้างดีนะคะ แต่ตีไปอะค่ะ เหมือนมันแบบพอมันตกดีแล้วมันก็แบบเด้งกรีนค่อนข้างเด้งด้วยค่ะ แล้วก็บางทีถ้าตกไม่ถึงเลยก็คือ
อยู่
มันก็คืออยู่มันก็คือไม่ไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ต้องเล่นเกมช็อตชิป
ใช่ค่ะ
ซึ่งชิปมันก็ถามว่าตกอยู่ไหมก็
ไม่อยู่
ไม่อยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยู่
แล้วก็มีปัญหาเรื่องพัตคือทางลงคือลงแบบ
พัดใช่ ลงแบบลูกไม่อยู่ไม่มีจุดพักลูกห
ลงเกินไปคือพอถ้าเลยลูกเลยหลุมอะค่ะ
ลังหลุมเลยใช่
มันก็จะลงแบบยาวต่อเนื่องเนาะเหมือนแถม
ทั้งที่ตัวเองคิดว่าพัดเบาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะค่อนข้างเยอะเลยค่ะหลุมที่เป็นแบบนี้ พาก็ยังเล่นตามเกมเดิมค่ะที่วางแผนไว้ตั้งแต่แรกค่ะแต่ว่า คิดว่าจะต้องมีสติกว่านี้นิดนึงเพราะว่าวันนี้มีแบบบางหลุมที่มันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้แล้วก็มีหัวร้อนนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องคุมสติตัวเองให้อยู่ในเกมมากกว่านี้หน่อยค่ะ
ค่ะ เหมือนพาวเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ต้องคุมสติตัวเองด้วยทั้งสภาพอากาศที่วันนี้สตาร์ท tee off 11:10 แล้วค่ะ ซึ่งร้อนร้อนมาก
ร้อนใช่ร้อนมาก
ร้อนกว่าทุกวันเลยค่ะ แล้วก็สภาพกรีนที่ค่อนข้างแข็งด้วยก็ต้องใจเย็นเรื่องคำนวณระยะมากขึ้น แล้วก็ อาหมูว่าจะลดน้ำกรีนใช่ไหม
ใช่ก็คิดว่าเกมวันนี้ก็น่าจะนิ่มขึ้นหน่อยให้เราตีได้ง่ายกว่านี้
อาจจะนิ่มขึ้น แต่น่าจะไวเหมือนเดิม
ใช่
ก็ต้องแบบใจเย็นมากขึ้น แล้วก็ดูลายอะไรให้ชัดเจนมากขึ้น
เออ
เอาจริงนะเหมือนแข็งขึ้นทุกวันเลย
สำหรับ ใช่ค่ะส่วนตัวหนูคิดว่ามันใช่มันแข็งขึ้นกว่า2 วันที่เล่นด้วยแล้วก็ธงวันนี้ถือว่าสำหรับหนูถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นิดนึงเพราะว่า พอมันไปอยู่ในลายทางลงอ่ะหนูค่อนข้างที่จะยากอ่ะต่อให้หนูแบบกะน้ำหนักไม่ถูกเลยค่ะคืออย่างหลุมสุดท้ายอะที่เห็นพัดก็คือหนูอะเผื่อไปแล้วยังไงมันแบบมันไม่มีทางแบบ อยู่อะ ลูกก็คือไหลไปสองคันธง นะคะในแมตช์ทัสกอปใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างฮะ
ชิน <laughs> ออกด้วยกันบ่อย
ชิล
ชิลเลยออกแบบ
หาเรื่องคุยขนมของกินหากินนู่นกินนี่ไปเรื่อยค่ะ
ใช่ อยู่ออกด้วยกันจนโอ้โหชินคุ้นหน้าคุ้นตากันมากค่ะ
ใช่ เดินกันไปก็บ่นกันไปโอ้ร้อนร้อนนี่ก็ง่วงตลอดทางเลยไม่รู้ง่วงนั่นแหละ ก็ฝากติดตาม <laughs> live streaming นะคะ ทาง Trust Golf Facebook ด้วยนะคะ เราจะมีไลฟ์กัน ก็ฝากท่านผู้ชมเข้ามาดูนะคะ ว่ามาลุ้นกันว่าใครจะได้แชมป์ก็พรุ่งนี้ก๊วนผู้นำนะคะ มีโปรเปียโนนะคะ โปรพราวแล้วก็
ค่ะพี่พรหม
พี่พรหมค่ะ3คนก็มาดูกันว่าใคร จะได้แชมป์อาจจะเป็นก๊วนหลังคุณมาแซงก็ได้ค่ะ
อ่า ไม่เอาสิ
<laughs>